หนุ่มเขมรในไทยล้อเลียนกองทัพกัมพูชา ฮุนเซนเดือดจัด สั่งไล่ล่าตัวถึงไทยทันที ในช่วงเวลานี้ที่สถานการณ์ภายในกัมพูชากำลังตึงเครียด ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ปัญหาความเหลื่อมล้ำ และเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้สมเด็จฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาผู้ไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใคร ต้องเดือดจัดมากที่สุดในรอบหลายเดือน กลับไม่ใช่เรื่องของฝ่ายค้าน หรือกลุ่มผู้ประท้วงในประเทศ แต่เป็นชายชาวกัมพูชาวัย สามสิบเจ็ด ปีคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยต้นตอของความโกรธเกรี้ยวเริ่มต้นจากคลิปวิดีโอความยาวประมาณ สาม นาทีครับ ที่ถูกเผยแพร่ผ่าน TikTok และ Facebook ซึ่งถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วไปทั่วโลกออนไลน์ในกลุ่มชาวกัมพูชา ในคลิปวิดีโอจะปรากฏชายวัยกลางคน แต่งกายคล้ายทหารกัมพูชา และดูไม่เรียบร้อยออกแนวประชดประชัน พร้อมกับใส่เสื้อคลุมสีเขียวแบบชุดทหารหลวมๆ ไม่ได้ติดเครื่องหมายหรือยศใดๆ แถมยังใส่รองเท้าแตะและพกวิทยุสื่อสารที่ทำจากโฟมตัดเป็นรูปทรงวิทยุ พร้อมกับมีเสาอากาศทำจากไม้เสียบลูกชิ้นด้วยซ้ำคลิปดังกล่าวนะครับถูกถ่ายโดยเพื่อนของเขาเอง ซึ่งร่วมมือกันทำเป็นเหมือนฉากล้อเลียนการเป็นทหาร โดยเพื่อนที่อยู่ด้านข้างถามว่าเป็นทหารตั้งแต่เมื่อไหร่ละ ได้ข่าวว่าเขาจะถอนทัพกันแล้วใช่ไหมเหรอ แล้วพลทหารปลอมคนนี้ก็เลยตอบกลับไปว่า ก็ถอยทัพไง ว่าจะไปขอสมัครบ้าง จะได้สบายเหมือนคนอื่นเขา เพื่อนจึงถามกลับไปอีกว่า จะไปทำไม ไปก็ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีใครให้เกียรติ นายโตโตเขาเต็มกองทัพไปหมดแล้ว จะไปรับใช้อะไรกันชายในคลิปจึงแสดงสีหน้าราวกับจะประชด พร้อมพูดปิดท้ายว่า เหรอ ไม่ไปก็ได้ เดี๋ยวอยู่เฉยๆสบายกว่าอีก ไม่นานหลังจากคลิปนี้แพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียในกัมพูชา ก็มีรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนถึงกับโพสต์ Facebook ด้วยตัวเอง โดยข้อความในโพสต์นั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำรุนแรงที่ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนัก จากอดีตผู้นำที่ครองอำนาจมาเกือบ สี่สิบ ปีด้านชาวเน็ตเขมรบางคนบอกว่า ใครก็ตามที่กล้าเหยียดหยามกองทัพของเขมรประเทศเราไม่สมควรได้รับการอภัย คนเหล่านี้คือศัตรูของประชาชน ศัตรูของชาติ แม้จะอยู่ต่างแดน เราจะตามล่าให้ถึงที่สุด นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องต่อรัฐบาลไทย โดยระบุว่าหากชายคนดังกล่าวยังคงพำนักอยู่ในประเทศไทย ขอให้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงไทย ช่วยควบคุมตัว และส่งตัวกลับมายังกัมพูชาเพื่อดำเนินคดีในข้อหาละเมิดความมั่นคงแห่งชาติทันทีหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป สื่อท้องถิ่นในพนมเปญหลายสำนักรายงานตรงกันว่า ชายวัย สามสิบเจ็ด ปีในคลิปดังกล่าว ซึ่งชื่อจริงยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ทราบเพียงว่าเคยเดินทางไปทำงานในไทยนานแล้ว และได้กลายเป็นบุคคลที่ทางการกัมพูชาต้องการตัวมากที่สุด ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายว่า การล้อเลียนเพียงเล็กน้อยเช่นนี้ ไม่น่าจะถึงขั้นต้องดำเนินคดี หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ ชาวกัมพูชาในโลกออนไลน์แสดงความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างชัดเจน บางกลุ่มเห็นด้วยกับฮุนเซน โดยมองว่าการล้อเลียนกองทัพ คือการดูหมิ่นประเทศ และเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแม้จะอยู่นอกประเทศก็ตาม จะล้ออะไรก็ล้อได้ แต่ทหารไม่ใช่เรื่องตลก ทหารเราคือผู้เสียสละ จะมาทำให้เป็นตัวตลกแบบนี้ไม่ได้ ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าสิ่งที่ชายคนนั้นทำคือการแสดงออกทางการเมือง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความอัดอั้นของประชาชนจำนวนมาก ที่ไม่กล้าพูดในประเทศของตนเอง ถ้าเขาพูดผิดก็ควรโต้กลับด้วยเหตุผล ไม่ใช่สั่งให้จับส่งกลับ ถูกแล้วเราสิ่งที่เขาล้อมันก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงอยู่ไม่ใช่เหรอ วันนี้แค่ใส่รองเท้าแตะเล่นเป็นทหาร พรุ่งนี้อาจโดนข้อหากบฏก็ได้ เหตุการณ์นี้นะครับได้สะท้อนถึงความเปราะบางของรัฐบาลกัมพูชาในยุคใหม่ ที่แม้จะมีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจจากฮุนเซนไปยังลูกชายคือฮุนมาเนต แต่การบริหารแบบอ่อนไหวเกินเหตุยังคงเหมือนเดิม ถ้ารัฐบาลของพวกเขายังไม่สามารถรับมือกับการล้อเลียนเล็กน้อยได้ แล้วประชาชนจะสามารถพูดเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเศรษฐกิจหรือความโปร่งใสได้หรือไม่ เหตุการณ์ชายชาวกัมพูชาที่ล้อเลียนกองทัพในคลิปสั้นๆ แค่ สาม นาทีกำลังกลายเป็นกรณีตัวอย่างของรัฐบาลที่ไม่อาจรับเสียงเย้ยหยันจากประชาชนได้เลย ในประเทศที่ยังคงจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก การล้อเลียนเล็กๆ จึงกลายเป็นภัยต่อความมั่นคง และผู้ที่กล้าเล่นบทตลก จึงกลายเป็นศัตรูของชาติ และแม้ว่าเขาจะยังอาศัยอยู่ในไทย แต่ชื่อของเขาก็ได้กลายเป็นที่จดจำของชาวกัมพูชาไปแล้วว่า คนธรรมดาก็สามารถทำให้ผู้นำอย่างฮุนเซนเดือดจัดได้ เพียงแค่ใส่รองเท้าแตะกับวิทยุโฟมชิ้นเดียว ครับผม และหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า คุณจะถ่ายรูปยังไงก็ได้ แต่ทางเขมรเราให้คุณขออย่าใส่เครื่องแบบข้าราชการไปล้อเลียนก็พอ ความคิดเห็นท่านต่อไป คนกัมพูชาแบบนี้เรายอมรับ เพราะที่เขาพูดมามันคือความจริง และที่เลวร้ายที่สุดคือการค้ามนุษย์ เราได้รับข้อมูลมากมาย ทั้งภาพและคลิปที่แอบถ่ายไม่ได้ มีการจัดฉากและประสบการณ์จริงจากคนที่รอดออกมาได้ รวมทั้งการบอกเล่าว่า ถ้าไม่ใช้ความจริง ทหารปลอมคนนี้จะมีข้อมูลมากมายได้อย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ TikTok มีข้อมูลของผู้ใช้ อย่ากลัวที่จะแชร์ให้เจ้าชายของคุณทราบ อีกไม่นานคุณก็จะวิ่งไปที่รัสเซียและผ่านมันไปไว้ได้ มีเพียงไทยเท่านั้นที่กำลังช่วยพลทหารปลอมคนนี้หลบหนีได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ประชาชนคนกัมพูชาคนนี้เขาก็พูดออกมาจากใจ แบบว่าเขาอยู่ประเทศกัมพูชาแล้วทำไมประชาชนในกัมพูชาถึงลำบากมาก แต่ทำไมข้าราชการกัมพูชาถึงได้อยู่ดีกินดีกันเหลือเกิน ความคิดเห็นท่านต่อไป คนเขมรในประเทศนี้ตื่นนอนขึ้นมาก็หากาแฟก๋วยเตี๋ยว และทำงานหนักเพื่อหางานทำในเวลาว่างก็ทำเรื่องสังคมบ้าง ชีวิตยังคงเดินหน้าต่อไป แต่ฉันสงสัยว่าทำไมคนเขมรบางคนตื่นจากหลับแล้วพบว่าตัวเองอยู่ในคุกแบบนั้น พวกเขาทำอะไรกันโดยไม่มีงานทำความคิดเห็นท่านต่อไป พูดในมุมตรรกะของผมนะครับ การที่กัมพูชาออกคำสั่งให้ประเทศไทย ส่งตัวบุคคลที่กระทำผิดกฎหมาย หรือก่อให้เกิดผลเสียต่อประเทศชาติ หรือทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหาย ผมว่าเขามีสิทธิ์เรียกตัวกลับนะครับ ในขณะเดียวกัน นายทหารคนนี้ก็ไม่ได้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เกิดคำถาม เหมือนฮุนเซนจะรู้สึกรับไม่ได้ที่ถูกจับโป๊ะแตก แล้วกลัวชาวกัมพูชาคิดจะคล้อยตาม แล้วเกิดการเคลื่อนไหวที่ทำให้ฮุนเซนลำบากขึ้น แต่ถ้าคนไทยยังเก็บชายคนนี้ไว้ เพราะเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เราจะกลายเป็นฮีโร่ของทหารคนนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยอาจกลายเป็นประเทศที่เข้าร่วมการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียต่อชาติกัมพูชาได้ ทั้งนี้ก็ต้องพิจารณากันต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ผมสนับสนุนคุณ คุณทหารปลอม ผมเข้าใจว่านายกของคุณกำลังสร้างความนิยมในประเทศเพื่อรักษาอำนาจ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฮุนเซนเป็นเจ้านายไทย หรือถึงจะมีอำนาจสั่งทางการไทยได้ เขาเคยเห็นรัฐบาลไทยอ่อนแอ แต่กองทัพไทยและประชาชนคนไทยไม่ได้อ่อนแอ ไทยไม่ใช่เมืองขึ้นเขมรนะ ความคิดเห็นท่านต่อไป ผู้นำเลวประชาชนต่อต้านมันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าผู้นำดีใครจะไปใส่ร้ายป้ายสีเขา ขอให้ส่งตัวกลับให้ แต่เวลาผู้ร้ายมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเขมร ไทยบอกให้ช่วยจับ เห็นแต่เขมรเอาแต่เงียบไม่ช่วยไทยเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่ต้องไปสนใจ เพราะเขมรไม่เคยให้ความร่วมมือ ไม่เห็นจะให้ความร่วมมือกับไทย มีแต่ช่วยซุกซ่อนช่วยคนร้ายให้หลบอยู่ในเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปฮุนเซนเขากำลังบอกว่าขอให้ตำรวจช่วยตามหาคนคนนี้ให้พบ คุณพยายามขัดขวางไม่ให้พวกเขาบอกความจริงกับชาวโลก ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ผมเป็นหนึ่งหนึ่งคนที่ไม่สนับสนุนให้ใครส่งนายทหารปลอมคนนี้กับประเทศตามที่ฮุนเซนบอก เพราะเขาอยู่ในประเทศไทย แถมเขาจงรักภักดีกับประเทศไทย และแสดงความคิดเห็นต่อประเทศเขาอย่างตรงไปตรงมา ถ้าจับเขาส่งไปก็เหมือนกับถูกส่งไปฆ่าให้ตาย เพราะฮุนเซนคงไม่ปล่อยไว้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไป ปากบอกว่าไทยคือต่างชาติที่รุกราน แต่ขอร้องให้ไทยจับตัวคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยเฉย ถ้าไทยยอมทำตาม อย่าเรียกไทยว่าไทยอีกเลยครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป นักเคลื่อนไหวที่อยู่ในไทยคนนี้ เขาเป็นคนมีสมอง รู้แจ้งแจ่มแจรัฐบาลเขมรทำอะไรไว้ เขาโชคดีมากเลยนะครับ ที่เขาได้หลุดออกจากเขมรมาจากวงโคจรอุบาทของเขมรได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ นี่แหละครับ คือสิ่งสำคัญที่ฮุนเซนกลัวที่สุด ผมคิดว่ารัฐบาลไทยไม่ควรให้ความร่วมมือในการส่งตัวผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมือง กลับไปให้อย่างกัมพูชา ผมถือว่าเป็นไม้เด็ด และสามารถต่อรองกับฮุนเซนได้ดีเป็นอย่างยิ่ง จริง ๆ ต้องไล่ล่าใครกันแน่ ใครกันแน่ที่ต้องรับโทษ ใครกันแน่ที่เป็นฆาตกร เข่นฆ่าคนในชาติเดียวกัน ตายไปเป็นล้าน โลกนี้มันช่างวิปริตเสียจริง ๆ